Break it down, it's bustin' on my niggas up to something. Try to, try to, try to, yeah, you still came up with nothing. You did that shit the hard way. Me, I played the smarter way. I stay with me, gotta pray, so stay up on my
รูปแบบคุณภาพนะครับทุกคน
like it's my fault, yeah, that's my fault.
นะครับก็เอาเท่าเดิมนะโอเคนะครับกราบสวัสดีท่านทุกท่านนะครับวันนี้มีกับช่องไม้ที่รีวิวครับเดี๋ยวนี้จะมานะครับสอนหาแอปอัด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เป็นแอปอัดเสียงในเกมนะครับเหมาะกับสายทำไฮไลท์และก็สายเล่นเกมนะครับ เหมาะกับการอัดเสียงภายในเกมให้ได้ชัดแจ๋วนะครับ ซึ่งการอัดรอบนี้นะครับทุกคน เราจะต้องเข้าไปในนะครับ Play Store นะครับทุกคน นี่นะครับก่อนที่เราจะหาเจออันนี้นะครับเราก็เขียนว่าบันทึก หน้าจอ พอพิมพ์ใช่ไหมครับทุกคนบันทึกหน้าจอนี่นะครับอันนี้นะครับมันเขียนว่าบันทึกหน้าจอสีฟ้าๆนะครับด้านในเป็นรูปกล้องอันนี้มีอันเดียวอันนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ยครับก็กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งเข้าไป รอดำเนินการแล้วก็โหลดให้เสร็จนะครับ ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับทุกคนรอติดตั้งเสร็จก่อนติดตั้งเสร็จแล้วทุกคนเปิดแอปนะครับเข้าไป เปิดแอปเข้าไปนะครับก็กดอนุญาตตามปกติ ของแอปทุกแอปนะครับ เข้ามาแล้วจะมีปุ่มอัดตรงสีฟ้าๆนะครับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับอย่างแรก ทุกคนอยากจะปรับให้มันเป็น แบบมืดก็ได้นะครับ นี่ครับ มันจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำนะครับ อ่า ก็ทุกคนก็ให้กดนะครับ รูปแบบคุณภาพนะครับทุกคน นี่ครับก็เอาเท่าเดิมนะครับ เราก็ปรับตรงนี้นะครับทุกคนให้มาดูตรงนี้ครับ แหล่งที่มาของเสียงนะครับกดเข้าไปที่เสียงภายในเครื่องนะครับเสียงจาก ภายในเครื่อง ซึ่งเสียงจากภายในเครื่องนะครับพอกดเข้าไปแล้ว เนี่ยครับมันก็ประมาณนี้ครับเราอยากจะตั้งค่าให้คุณภาพเสียงดีสุดสามร้อยยี่สิบเลยก็ได้ครับ หรือว่าเราจะตัดแค่สองร้อยหกสิบห้าหรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ เราก็จะเอาเสียงพวกนี้มันจะเป็นเสียงแบบคุณภาพเสียงในเกมนะครับแล้วก็ตั้งเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน เฮิรตซ์นะครับ ช่องเสียงเป็นช่องเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็อัดเปิดเปิดอัดเสียงได้นะครับนี่ครับ นี่ครับพอเรากดเปิดอัดเสียงใช่ไหมครับทุกคน มันอัดเสียงในเครื่องใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเราจะอัดเสียงดูนะครับ ถ้าสำหรับใครอยากเปิดไมค์แล้วก็อัดเสียงใช้หูฟังเป็นตัวช่วยในการอัดเสียงแล้วก็เสียงในเกมไปด้วยกันนะครับให้กดเปิดอัดเสียงตรงนี้นะครับทุกคน ส่วนตรง frame rate นะครับแล้วแต่ทุกคนจะปรับเลยครับ ให้แนะนำประมาณหกสิบแล้วครับหรือว่าจะเอามากกว่านั้นก็ได้ถ้าถ้าเครื่องคุณไหวนะครับ คุณก็ปรับ bitrate นะครับ bitrate ก็คือเวลาบันทึกมันจะกินพื้นที่เท่าไหร่นะครับซึ่งเราก็ปรับไปแปดก็ได้นะครับหรือว่าจะเพิ่มเป็นสิบก็ได้นะครับ มันจะเป็นคุณภาพวิดีโอสูงขึ้นนะครับและใช้พื้นที่มากขึ้นนะครับ นี่ครับขนาดความละเอียดวิดีโอก็ นี่ครับแล้วก็เปิดเต็มจอก็ได้นะครับนี่ อ่า อันนี้ใช่ไหม ตามขนาดของจอนะครับ เปิดไว้ ถ้าเราตั้งค่าไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เราก็กดเข้าไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองอัดดูนะครับทุกคน นี่ครับ เราจะลองอัดดู ระหว่างที่เราอัดนะครับ เราก็กดเปิด นี่ครับ อนุญาตก่อนนะครับ แล้วเราหลายๆเครื่องจะมีระบบป้องกันและอนุญาตนะครับ ให้แสดงที่อื่นได้นะครับ อ่า พอกดอนุญาตแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ กดอัดแล้วครับ มันจะมีแถบตรงนี้ขึ้นนะครับทุกคน เราก็กดออกมาได้เลย แล้วกดอัด อนุญาตนะครับ เริ่มเลยนะครับ มันจะเริ่ม สาม สอง หนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเปิดเสียงใน YouTube ดูนะครับ เปิดอะไรก็ได้นะครับ เข้าไป ซึ่งเราจะเปิดเพลงนะครับ นี่ทุกคน
Why you always in the mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around like I'm brand new.
ก็เป็นไงบ้างครับทุกคน ทุกคนก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดติดตามช่องนี้ให้ถึง สองพัน ซับด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน
Break it down, it's bustin' on my niggas up to something. Tried and tried and tried and yet you still came up with nothing. You did that shit the hard way. Me, I played the smarter way. I stay with me, gotta pray, so stay up on my.